ตั้งแต่ปี 2563 เนี่ยในแต่ละปีเนี่ย คนที่เรียนจบแพทย์ก็จะมีอยู่เพียงแค่ 48 คนต่อปีเท่านั้นนะครับ แต่ก็เพิ่มขึ้นมาล่าสุดเนี่ยปี 2566 มีคนที่เรียนจบจิตแพทย์ในปีนี้มากถึง 57 คน แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยทุกวันนี้ประเทศไทยจะสามารถผลิตจิตแพทย์ได้อยู่ที่ปีละ 50 คน แต่ว่าแผนที่เราจะไปต่อครับ ถ้าเราจะรองรับ จำนวนผู้ป่วยจิตเวชที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเนี่ยเราจะต้องผลิตให้ได้มากถึงปีละ 80 คน นั่นหมายความว่าตอนนี้มีการตั้งเป้าที่จะผลิตจิตแพทย์ได้ถึง 400 คนภายใน 5 ปี ถามว่าเป้านี้จะเป็นไปได้อย่างไร ก็ต้องมีการแบ่งเก้าอี้เรียนออกมานะครับ แบ่งชั้นแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งเก้าอี้ของคุณหมอที่จะเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยให้มันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามาดูครับว่ามีสถาบันไหนบ้างที่รับสอนคุณหมอจิตแพทย์ เดิมเนี่ยมีอยู่แค่ 4 สถาบันครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานี่คือหลังคาแดงเก่าชื่อเดิม แล้วก็มีโรงพยาบาลศรีธัญญาที่จะเป็นสถาบันในการสอนคุณหมอได้อยู่แล้วนะครับ โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์แล้วก็โรงพยาบาลสวนปรุงที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่งจะเริ่มมาได้แค่ปีเดียวนะครับ นอกจากโรงพยาบาลส่วนนี้แล้วเนี่ยจะมีคณะแพทย์ต่างๆ ประจำมหาลัยที่สอนด้วย แต่ถ้าจะไปถึงเป้า 400 คนภายใน 5 ปี จะมีอีก 5 สถาบันตามนี้ครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอที่เพิ่มเข้ามา ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลศูนย์ที่อยู่ประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วโรงพยาบาลศูนย์จะเป็นสถานที่ในการผลิตแพทย์เฉพาะทางอื่นๆ แต่ว่ายังไม่ได้ผลิตเฉพาะทางด้านจิตเวชก็จะมีบทบาทในการต้องเปิดชั้นเรียนผลิตจิตแพทย์เพิ่มขึ้น ลองไปฟังนะครับว่าแผนนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วจะต้องทลายกำแพงอะไรบ้างนะครับ ผมพูดคุยกับกรรมการของสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยว่าเราจะไปต่อในการที่จะเพิ่มจำนวนของจิตแพทย์เหล่านี้ได้อย่างไรครับ
อันหนึ่งที่จิตแพทย์อาจจะต่างจากอันอื่น คือเรามีเขาเรียกชั่วโมง supervision คือจิตแพทย์เนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองด้วย ให้เราเข้าใจตัวเองเพื่อจะไปเข้าใจตัวคนอื่น เนื่องจากทางแขนงวิชาทางจิตแพทย์หรือจิตเวชเนี่ย เราใช้ การใช้จิตแพทย์เป็น gold standard เป็นมาตรฐานในการรักษา คือจิตแพทย์เป็นคนเทียบว่าอันนี้ปกติไม่ปกติ เพราะนั้นเขาจะต้องรู้จากตัวเองแล้วจะได้เอาตัวเองไปเป็นมาตรฐานการเทียบได้ อันนี้คือมาตรฐานโลกคือเป็นอย่างนี้ คือมาตรฐานการผลิตมันจะมีข้อจำกัดว่าต้องมีอาจารย์2 ต่อ 1นะครับต้องมีวอร์ดเท่าไหร่นะครับ มี กี่เตียงกี่เตียงนะครับพวกนี้มันเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนอกจากที่อย่างที่บอกว่าวิธีการเรียนเนี่ยแล้ววิธีการที่เป็นอาจารย์เนี่ยมันก็จะมากกว่าสาขาอื่นละเราได้ไปขอยกเว้นนะครับกฎที่ว่าอาจารย์2คน ฝึกนักศึกษาได้คนเดียวเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราไปขอแพทยสภาว่า ช่วงนี้เป็นช่วงขาดแคลน เราขอได้ไหมว่าขอเป็นอาจารย์แล้วก็ลบ1คนเป็นสูตรเขาเรียกสูตร N -1 อย่างสมมุติ เรามีอาจารย์10คนเนี่ยแต่ก่อน train ได้5ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสูตรใหม่เนี่ยอาจารย์10จะ train ได้9 จะเพิ่มกำลังการผลิตในสถาบันเก่าที่มีอยู่แล้วสถาบันใหม่ก็ไม่ต้องมีอาจารย์มาก อันนี้ก็แพทยสภาให้มาเป็นเวลา 5 ปี
ก็เรียกได้ว่ามีความพยายามในการที่จะเบ่งเก้าอี้ให้คุณหมอที่ต้องการจะเรียนเฉพาะทางด้านจิตแพทย์เนี่ยได้เข้ามาเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับบุษรินแต่อย่างที่กรรมการของสมาคมจิตแพทย์ได้พูดไปนะครับน่าสนใจว่าคนที่จะเรียนจิตแพทย์เนี่ยจะต้อง
ค่ะ
เช็คความปกติของตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าพอถึงจุดที่ต้องลงไปปฏิบัติงานจริงไปเจอคนไข้จริงเนี่ย
อืม ค่ะ
ตัวเองจะต้องเป็น standard เป็นมาตรฐานในการที่จะสำรวจความผิดปกติของคนไข้
ค่ะ